ยิ้มหวานตั้งแต่เด็กสาวน้อยคนนี้เติบโตมาเป็นนางเอกดังระดับเอเชีย เป็นนักแสดงและนักร้องชาวจีนมีชื่อเสียงจากบทบาทในละครเรื่องฮ่องเต้ที่รัก บุปผาวสันต์จันทราศาสตร์ฤดู ข้านี่แหละองค์หญิงสาม ฝากรักไว้ที่ท้ายครัว สะดุดรักมิสเตอร์หลิง เทียบท้าปัตภีและในตอนนี้กำลังมาแรงสุดๆอย่างเรื่อง ดาราจากรักลำนำใจจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากนางเอกรอยยิ้มหวานจ้าวลู่ซือ สำหรับจ้าวลู่ซือเริ่มเข้าวงการครั้งแรกในปีคศ สองพันสิบหก ได้เข้าร่วมการคัดเลือกนักร้องในรายการซูเปอร์เกิร์ลของทางช่อง Mango ที วี และยังได้เข้าร่วมรายการวาไรตี้หัวซิงขิงเบาจู แล้ววันนี้ช่องของเราได้รวบรวมภาพวัยเด็กของจ้าวลู่ซือมาให้ได้รับชมกันด้วยค่ะ สาวน้อยคนนี้มีรอยยิ้มที่สดใสตั้งแต่เด็กเลยละจ้า จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ